โอ้
มาเด้อพี่น้องตำซั่ว
ร้านเก่าสิน่ะ ร้านไก่ร้านไก่
ร้านใหญ่นั่นน่ะ
เอ้ามันจะมี
โอ้ย
ร้านไกลเลย
มันแซ่บ
ร้านที่บ่มีเหมือน หอย
อยู่ไกลก็มาอยู่
ครับมีหอยปู
มื้อนี้คือมีหอยเถอะนะ
สงสัยมื้อนี้บ่มีลูกสาวอยู่ไม่มีหอย
ร้านเคยดามีทุ่ง
ครับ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 มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ไทบ้านทางไกลก็ได้ไทอุบลไทสกลนคร มันยังมาเจอกับบ่าวนัด
ดาขายงัวข้างงัว
โซเลยหุย ครับครับครับ
พันหนึ่งวะ
แม่ตอบเนาะ
เออที่พนัสเออตอนมาที่พนัสเนี่ย
อ๋อมันขึ้นมา
เนี่ย น้องนี่ อ๋อก็อยู่น้ำกันอยู่ทุ่งเดียวกันอยู่น้ำกัน ก็ทำงานน้ำกัน ก็
มันก็แหลมดีแต่
ทีม
ทำงานน้ำกัน
ทำงานนำกัน
อยู่คนละที่ตัว แต่เขาก็มาหับอยู่ เอาให้นั่งแนมนี้
เอามา
บักมึงกล้านั่งก็ประกล้าหรอกลิ้นยาวโพด เหยียบลิ้นที่กูตื่นเว้ย แบบเนี้ยผู้สาวมากล้าลิ้นยาวๆเลยแหลบเข้าไป
พี่เดี๋ยวถับสองเลยเหรอ
เด้ กา
พื้นที่ทั้งหลาย
นี่แหละปลาใส่เบ็ดมันขึ้น
อ้วกไปแล้ว
อืม